สวัสดีครับคุณยายโฮมครับ
สวัสดีจ้า
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ครับผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของคุณยายโฮมครับ โดนแล้วเนาะคุณยายเนาะบ่ได้เจอกัน
จ้าหลาย
ครับ
เดือนละ
หลายหลายเดือนแล้วเนาะ
จ้า
คือทอดเขยอีสานใต้บ่ครับคุณยาย
คือทอดอยู่
<laughs>
ใครสิว่าคือทอด
ครับผมผ่านมาหาคุณยายโฮมอยู่เด้ บางมื้อกับคุณยายก็บ่อยู่
ยายก็ไปหาน้องอยู่รอวัดนะ
ครับ แล้วที่ผ่านมาคุณยายได้ฝันหยังบ่ตั้งแต่ผมบ่ได้มาหาน่ะ
บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝัน
จ้า บ่ฝันจักเทื่อ
ครับครับแต่มื้อนี้คุณยายฝันแล้วแม่นบ่ครับ
ฝันเมื่อคืน
อ๋อครับครับเดี๋ยวค่อยเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะ
จ้า
ครับมีท่านผู้ชม FC เพิ่นถามหาคุณยายโฮมอยู่เด้ครับ
จ้า
ครับเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นบอกว่าให้มาตามความฝันของคุณยายโฮมให้นำแน่ครับ แต่ คุณยายโฮมก็ เคยฝันแม่นหลายงวดอยู่เนาะคุณยายเนาะครับโดนๆสิฝันเที่ยหนึ่งสิได้มาเว้าความฝันให้ผมเที่ยหนึ่งเนาะคุณยายเนาะ
จ้า จ้า
ถ้าบ่ได้ฝันก็บ่ได้เว้าเนาะคุณยาย
แมน
เป็นถ้าบ่ได้ฝันนี่มันเว้าบ่ถูกแม่นบ่คุณยาย
แมนจักสิตัวจักสิเว้าว่าจังใด
บ่รู้สิเว้าอีหยังเนาะ
จ้า
ครับครับ แล้วมื้อนี้อาบน้ำอาบท่าแล้วเย็นสบายเนาะคุณยาย
จ้า
กินข้าวกินปลาหรือยังครับ
กินแล้วข้าวเที่ยงกินแล้ว
อ๋อได้หยังกินคุณยายโฮมครับ
ยายทอดปลาแห้ง กินกับข้าว
ได้ปลามาจากไส
ปลาซื้อเขา50 บาทปลาขาวตัวเขา
ปลาขาว
ปลาขาวติดบอกมองที
อ๋อครับครับทอดกินเนาะคุณยายเนาะ
จ้าคั่วขี้มันออกกระตากแดดไว้
ครับ คุณยายโฮมครับท่านผู้ชมคือคุณยายนี่ก็อยู่คนเดียวเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับส่วนมากรอบๆนี่ก็มีแต่ลูกหลานเนาะครับ
จ้า
ก็คือลูกหลานเพิ่นก็มาดูแลคุณยายโฮมอยู่เนาะ
จ้า
ครับครับคุณยายอยู่คนเดียวก็จริงแต่คุณยายก็มีลูกหลานมาคอย ดูแลอยู่ห่างๆอยู่เนาะ
จ้า
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวให้คุณยายโฮมเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังแหน่ครับฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
ยายฝันเมื่อคืน
ครับครับ
ฝันว่า
เว้า ครับเว้าเหตุการณ์ทั้งเบิดเลยเด้อครับคุณยาย
ฝันว่าได้ขี่ได้มีผู้ชายผู้หนึ่งขี่ช้างมาตัวบักไงหนึ่งยายก็ขอขี่นำเขาช้างง่าเขาก็ให้ยายขี่ไปไกลจนว่ายายเมื่อยเมิดตกใจนะ <laughs> ตัวบ้านก็ ไปส่งยายนั่นนี่ล่ะเขาว่า
ครับ
ไปส่งเฮือนพุ่นละเขาว่าจั่งซี้ส่งไว้ได้กลางป่าบ่เอาเด้อย่านพี่หลอกยายว่า
ครับครับ แล้วจังไดอีกครับคุณยาย
บ้านก็
อันใดครับ
ฝันเท่านี้ล่ะฝันเห็นช้างนะเขามาขี่เขาขี่มาก็ขอขี่นำเขา เขาพาไปเขาว่าสิพาไปพูนยายบ่ไปดอกยายสิกลับบ้านมันไกลยาย คิดฮอดบ้านยายว่า
ครับครับคือตัวเลขเนาะคุณยายตีให้คือตัวนี้เนาะ
ต้นนี้ละ92นี่ล่ะ
ครับแล้วก็857แม่นบ่ครับ
ก็ 857
ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ คือคุณยายฝันสั้นๆครับ ตัวเลขคือตัวนี้ครับ มี857กับ92 ครับ
จ้า
อันนี้ไอตัว857นี่คือคุณยายเปิดในตำราทำนายฝันเนาะ
จ้า
ครับที่คุณยายเปิดแล้วก็คุณยายก็ให้ผมเขียนลงให้ครับท่านผู้ชม ส่วน92 92นี่คุณยายตีเอาเองแม่นบ่ครับ
จ้า
92นี่คุณยายตีจังใดครับ
ตีก็ว่ายายฝันเห็น ช้างเขาขี่ช้างมาก ยายก็ขอขี่นำเขายายก็ว่าช้าง มันก็เป็นเก่าเนาะคนก็สองคนยายก็ว่าอย่างซี
อ๋อ ก็ตีเอาง่ายๆ
จ้า
ครับ แปลว่าคุณยายให้แนวทางเลขสองหาง
จ้า
ครับครับ คุณยายแล้ว คุณยายว่าคุณยายฝันดีบ่ฝันแบบนี้ครับ
ฝันคือสิดีนะมีสุขมีลาภอยู่นะ
ฝันเกี่ยวกับช้างจังซี่บ่ครับ
จ้า คนวาสนาดีตั้งแต่ขี่ช้าง บุญหลาย
<laughs> ครับ ไอ้คุณยายเคยฝันแบบนี้จักเที่ยบ่ครับ
บ่ฝันจักเที่ยโดนๆจึงสิฝันเที่ยหนึ่งนะ
คุณยายมาฝันว่าตะของได้ขี่ช้างเนาะ
จ้า
ครับ ปีนี้คุณยายอายุจักปีนะครับ
อายุ
คุณยายเกิดพ.ศ.อิหยังนะครับ
พ.ศ. 2490เกิดปีกุล
2490ครับก็77 ปีเนาะคุณยายเนาะถ้านับตามพ.ศ.
จ้า จ้า
ครับ เพราะว่าบ่แน่ครับ บางท่านอาจสิถามอายุของคุณยายโฮมนำ
จ้า
ครับ คุณยายโฮมเกิดพ.ศ. 2490ครับเกิดปีกุนเนาะคุณยายเนาะ
จ้า จ้าเกิดปีกุลล่ะ
ครับ วันที่เท่าไหร่คุณยายจำได้บ่ครับ
จากวันที่เท่าใดแล้วบ่ได้เบิ่งในบัตรประชาชนเนาะ
<laughs> ครับ แต่คุณยายอายุ 77 ปีถ้านับตามพ.ศ.ครับท่านผู้ชมครับเพื่อ
จ้า
ว่าคุณยายฝันว่าตะของได้ขี่ช้าง ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยฝันแบบนี้จักเที่ยคุณยายว่าครับ ถ้าตามความเชื่อของคุณยายคุณยาย ฝัน คุณยายบอกว่า คนมีบุญถ้าฝันว่าได้ขี่ช้างเนาะแปลว่าคุณยายก็มีบุญตัวครับนี่ แม่นบ่
มีตัว วาสนาสูงได้ขี่ช้างนี่
ครับครับแต่มันเป็นในความฝันเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
ซอยคุณยายตีตัวเลขวิเคราะห์ตัวเลขนำแน่เนาะคุณยายครับเพื่อมีโชคมีลาภนำกันครับ
จ้า ยายก็ว่า92แล้วขี่ช้าง
ครับ
คนสองคนกับช้างมันก็เป็นเก่าเนาะ
ครับ
ก็เป็น92
ขี่
91 92บ่
อ๋อ91 92บอกคุณยาย
จังแหละเขาก็ว่าจังสัตว์เดีย
ก็บ่แน่เนาะ
จ้า
ครับครับ คุณยายว่าน่าสิ91 92นำครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวผมลงให้เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับ ครับท่านผู้ชมครับคุณยายบอกว่าให้ลง91ให้อีกนำแน่ครับก็คือ คุณยายว่าย่านมันมา91นำครับ
จ้า
แนวทางความฝันของคุณยายโฮมก็สิมีอยู่ประมาณนี้เนาะคุณยายครับ
จ้า
สรุปแล้วก็คือว่าคุณยายโฮม ฝันว่ามีคนขี่ช้างมาเป็นผู้ชายเนาะ
จ้า
ช้างตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมช้างเป็นช้างเผือกหรือว่าช้างธรรมดาของเรา
ช้างธรรมดาง่ามันใหญ่เลยมันง่ามันสวงลวงออกมา
อ๋อครับ
งามสำคัญ
ครับในความฝันเพิ่นขี่มาหม่องใดครับคุณยาย
ขี่มา
จำได้บ่หรือว่าจำบ่ได้
ยายไปใส่ดอก ยายก็เห็นเขาขี่ช้างมายายก็ขอขี่นำเขานะยายอยากขี่แห้งนะเขาก็ให้ขี่หวาน
ครับ ก็แปลว่าขี่ช้างมีสองคน คือควานช้างกับคุณยาย
จ้า
ครับอ๋อครับครับเขาก็ให้ขี่แล้วเขาก็พาเขาไปในป่า
จ้า
แล้วเขาก็พามาส่งบ้าน
จ้า
ส่งบ้านมาส่งตรงนี้บ่ครับ
ส่งเฮือนนี่ล่ะ
อ๋อครับครับ
บ้านเลขที่ยายก็หมู่หนึ่งบ้านเลขที่หนึ่งเท่านั้นล่ะ
บ้านเลขที่1หมู่1เนาะบ้านของคุณยายโฮมครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
ก็คือว่าควานช้างเขาพาคุณยายมาส่ง ที่บ้านของคุณยายครับบ้านเลขที่1หมู่1ครับ ไม่แน่อาจจะเป็น11 12จังซี่บอกได้
ก็จังว่าจังสั่นล่ะจักมันสิแม่นบ่แม่นเนาะ
ครับ ถ้าตีมันก็หลายหลายโตไปอีกเนาะ
มัน แม่นล่ะบ่
ครับ
เออ
เรียกเอาตามที่คุณยายให้แนวทางก็แล้วกันเนาะครับคุณยายครับ
จ้า
คุณยายโฮมตีตัวเลขให้ก็คือ857ครับท่านผู้ชมแล้วก็92แล้วก็91ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเองเนาะคุณยาย
ค่ะ
ครับ คุณยายอวยพรให้ลูกหลานนำแน่ครับผม
สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้ ให้ได้โชคมีโชคมีลาภหลายๆเด้อสาธุ
สาธุครับคุณยายครับ ฝันดีคักเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
รอบนี้ครับครับ